สวัสดีครับนะครับสำหรับวันนี้ก็มาตัดทุเรียนกันนะครับ ตัวนี้คือเป็นสวนทุเรียน ร้านศรีขุนหาญนะครับ ตัวนี้นะครับ test โดยพี่ทองนะครับพี่ทองศรีขุนหาญนะครับ เป็นไงบ้างเป็นไง
ตั้งเลย ตุ๊บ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  ถ้าตัวนี้จะแข็งหน่อย
อ๋อ สองลูกนี้ได้เหมือนกันไหมพี่ ลองเคาะดูได้เหมือนกันไหมหรือไม่ได้
ตัวนี้จะดีกว่า เสียงจะดีกว่า
อ่ะฟังเสียงฟังเสียง อ่ะตรงที่
ตัวนี้จะแข็งกว่าหน่อยนึง
อ๋อเราดูคือถ้ามันเป็นโปร่งๆใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
มันก็ใช้ได้แต่ถ้าแน่นๆนี่บางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้
ใช้ได้ ครับก็ตัวนี้ก็ได้ครับแต่มันก็จะแข็งกว่าตัวนี้หน่อย
ก็คือจะแก่ยังไม่เท่าตัวนี้เนาะ
ใช่ครับ
อ๋อนี่คือหลักการคัดนะครับคัดทุเรียนของพี่ทองนะครับได้ยินข่าวว่าเป็นมือโปรตัวนี้
เออได้เกือบหมดแล้วเนี่ย
ได้เกือบหมด
ได้เกือบหมดนะพี่นะเพราะว่าอายุมันก็ได้ไหมไม่ใช่ป่ะพี่นี่
ได้แล้วครับ
120ขึ้นแล้วมั้ง
ร้อย รุ่นนี้มันจะแก่ไวมันอากาศมันร้อน
อากาศมันร้อน
ใช่ครับ
อากาศมันร้อนบีบเนาะ
ใช่ครับ
นะมันจะเสียงเหมือนมีอากาศข้างในเนาะ
ใช่ครับ
ปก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 อ่ะจัดการเลยครับพี่ทองเพราะว่าฝนจะมาแล้วเรา
ตัดแหละ
ตัดเลย ตัวนี้ได้นะครับตัวนี้เสียงโปร่งมากนะครับน่าจะ คือได้ว่าได้โอเค ลูกที่สวยทั้งนั้นเลยนะครับ นี่เป็น
สวยมาก
สวยมากสวยมากนี่น้องป๊อปเป็นคนเก็บนะครับพี่ทองเป็นคนตัด
สวยสวยสวย
นะครับ รุ่นนี้สวยนะครับลูกสวยมากนะครับรุ่นนี้น่าจะเป็นลูกสุดท้ายของสวนแล้วนะครับ
เออ จองแล้วลูกหนึ่ง
นะเห็นน้องป๊อปก็จองเลย
<laughs>
ทักทายหน่อยทักทายหน่อย
สวัสดีครับนะครับ
เขมิ้นน้อย เขมิ้นน้อยอะไรนะ
<laughs> ทำสวนครับ
เขมิ้นน้อยทำสวนนะครับเพจดังเพจดัง วันนี้ทำหน้าที่รับทุเรียนนะครับ
รับทุเรียน
รับเหมือนใคร
<laughs> อะไรนะพี่ รับไม่เหมือนใคร
ใช่ ต้องใช้สอบครับ
ใช้กระสอบพี่ปะ
คุณจะมีโปร
อ๋ <laughs> อตอนนี้มือปูสักลายมาครับสักยันมา
อ๋อ
หนังเหนียวอะไรเงี้ย
เหนียว
หนังเหนียวหนังเหนียว
แต่น้ำสวยมากเลยสะอาด
รุ่นนี้สวยแล้วพี่ทองเนาะ
สวยครับ
ตัวนี้สวยมาก น้ำละเอียดแล้วก็ ลูกกำลังดีเลย นะครับ
ได้ข่าวว่าส่วนนี้ทำ ทุเรียนและเปลือกบาง
เปลือกบางเปลือกบางมาก
อ่า ใช่ครับ
ตัวนี้เปลือกบางเนื้อหนานะครับ แล้วก็